นะคะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ แอดมินก็ มาติดตามนะคะสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชม เมื่อที่แล้วเรียกเซียนใหม่กับเขา12นะคะท่านผู้ชมเต็มๆนะคะ เราก็จะไปติดตามนะคะเบิงสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชม กำลังนั่งจุ่มกันอยู่นะคะพอดี
เอาปากกาก็บ่ออก
เอาจะจังไดล่ะปากกา
มันคือเสียบตาจ้ะเอาไม้กันนะปากกา
ปากกาไม่ถูกอะไรปากกา
เออเอาไม้มาเอาสีไม้มากันนะมันเสียบตา
เอา กระเบิงสูตรเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชม
จะกด
บ่บ่เด้บ่กดเด้
ระบบ กดเลย
จ้ะเริ่มวิธีการทำนะจ๊ะเนาะ
ตัวบักแง่มั่งกลางหมดเลยค่ะเอาจังสีแนมเห็นเนาะ เลขรูดเพิ่นกับเขานะคะท่านผู้ชม เขา12เต็มมาเซียนเลขเจ้าเนาะ
เขาขึ้นเกมได้ 12แม่น
เขารูดพร้อมเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ เลขกับเขา
เวลางวดวันที่29นะคะผู้ชมสมรพารวยนะคะท่านผู้ชม ช่องของสมรพารวย ช่องของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมก็ไปติดตามให้เพิ่นนำนะคะรับชมช่องของเพิ่นนำเด้อนะคะ
ฝากช่องน้ำด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเรพารวย Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะ ร่วมเซียนกันนะคะ
เอา เขียนตัวนี้ขาวก่อนหรือมันจังไดล่ะ เอาจับสองตัวก่อนนะคะเนาะจับสองตัว
อันนี้เดี๋ยวเพิ่นจะคัดออกมาอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
หลักสาม สามมีกี่ตัวสามมีหนึ่งตัวห้า มีสาม หนึ่งมีสาม สองห้ามีเก้ามีแปด มีศูนย์
นี่แหละเขากำลังโอน ได้3 นาที
คือไว้แต่ 0 1 2 3 8 4 2 5 9
เสียงอุดตันใต้ผิว ปล่อยไว้อาจปะทุ
2 4 2 0 1 4 2 1 2 5 9 3 8 3 6 9 0 3 2วิ่งตัวเก่า วิ่งสองรูดหนึ่ง เอาคือสิมาตัวเก่าตัวเก่าเลยนะ 0 1 3 2
1 2
4 2 1 2คือมันตัวเก่าก็เลยเอาตัวนี้ละ1 3 2
บ่ได้เรื่อง
เอาแล้ว จ้ะ ทวนตัวเลข หวยลาวพัฒนาวันที่29คิดว่า ฮะเอาลงมาพีใหม่ๆบ่
ก็จะมาคัดใส่นี่นะคะ
คัดใส่นี่
เขียนลายนอนเนี่ย นะคะ ยังไง อ่ะขอโทษขอโทษ ไก่ห้องว่าออกออกออกว่าซั่น
เอา12เป็นบ่นี่ โอ้ย ลงตัวนี้ลงตัวนี้ 01 32 12 จ้ะ หวยลาวพัฒนาวันที่28 36 90 32เลขสองตัวนะพี่น้องเนาะถ้าเลขสามตัวก็มี215 132วิ่งสอง รูดคือบ่เขียนละบัดนี้ รูดหนึ่งมี01 32 12จ้ะ ท่านผู้ชม ชมส่องสมรผ้ารวย พี่น้องคน
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมกะ งวดที่แล้วของคนกับเขานะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็มี01 12 38นะ90นะคะ42 59 36นะคะ32นะคะให้ท่านผู้ชมนะคะแคปหน้าจอนะคะ215นะคะ132นะคะ วิ่ง2รูด1นะคะ01 32 12นะคะท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแอดมินนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ติดตามหาเซียนนะคะเด็ดเด็ดหวยลาวนะคะเลขเด็ดลาวเซียนลาวนะคะเซียนหวยลาวนะคะ เพื่อไว้เอาไปเป็นแนวทางนะคะในการ ลงทุนกันนะคะ ให้แคปหน้าจอไว้นะคะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดสูตรเด็ดของคนนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วเข้าเต็มๆนะคะงวดนี้เขาก็เอาไปพิจารณานะคะท่านผู้ชมไปคัดกรองก่อนนะคะว่า เลขเซียนนะคะเซียนไหนนะคะ ชอบเซียนไหนมักเซียนไหนเลขวิ่งเลขเด่นนะคะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชม ทิ้งท้ายนี้นะคะแอดมินก็ขอกราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะร่ำร่ำรวยรวยเงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำคือเก่าเด้อนะคะสาธุสาธุนะคะเฮงเฮง ปังปังรวยรวยสวัสดีค่ะ